อาชีพนี้เราทำตั้งแต่ยังอายุ 10 กว่าที่โรงงานสมุดเล่มละบาทเต็มที่ก็10 บาทก็ 42-43 ปีได้ ขายน้อยลงนะจะท้อก็ไม่ได้ไง
เราให้หยี่ปัวเป็นคนกุมชะตาชีวิตเรามากเกินไปอ่ะเราไม่กล้าทำอันนู้นไม่กล้าทำอันนี้ซึ่งเรากำลังจะตายแล้วอ่ะ มันเป็นแค่การเปลี่ยนเล็กๆเองแต่คนอ่ะชื่นชมมันมากว่าแบบมีประโยชน์มากเลยสมุดนักเรียนอ่ะเราตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นสุขุมเด็กเรียนแค่คณิตศาสตร์หรอยอดขายก็ถล่มทลายเลยอ่ะยอดขายโตขึ้นแบบ 300-400% ใน1คืนเลย
อาชีพนี้เราทำตั้งแต่ยังอายุ 10 กว่าคือออกมาทำงานก็ทำอาชีพที่โรงงานสมุดเลยก็เลยแบบรู้วิธีขั้นตอนการทำตอนหลังออกมาทำเองอากงส่งเองขายเองฉันเองก็ดูอยู่โรงงานขายดีแบบส่งกันทั้งวันเลยเพราะสมัยก่อนนี่หยีปัวนี่เขาจะต้องสั่งเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเขาไว้เวลาปิดเทอมเขาจะขายดี มันเปลี่ยนไป ก็คือมันขาย drop ลงถ้าราคาสู้เขาไม่ได้เขาก็ไม่สั่งกับเราตั้งแต่อากงเสียนะเราก็ไม่มีเซลล์วิ่งเลยลูกค้าเก่าก็โทรศัพท์เข้ามาสั่งก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเราก็ไม่กล้าบอกว่าของเราดีนะ <laughs> อาม่าก็ไม่ได้หวังว่าต้องทูซี่ทำถ้าไม่ไหวจะปิดก็ได้ไม่เป็นไร หลานบอกว่าจะปิดทำไมอากงทำเอาไว้เนี่ยเรามาเปลี่ยนแปลงสมุดดีไหม
เป็นหลานของอาม่าเนาะมาดูแลเรื่องการออกแบบของสมุดโกญจนาทพอออกแบบเสร็จแล้วมันได้ผลิตเป็นเล่มจริงอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยสมุดเรามันสวยมากมันแตกต่างจากแบบเก่าๆที่มันเคยทำมาแต่สมุดยังไม่น่าใช้เนื้อกระดาษมันยังไม่มีคุณภาพเส้นสมุดมันยังไม่ตรงมันก็เลยทำให้เราเริ่มเสนอความเห็นว่ามันควรจะมีการปรับปรุงคุณภาพด้วยเราดูแลเรื่องคุณภาพมาได้สักพักหนึ่งอะเราค้นพบว่าลูกค้าก็ยังไม่ได้จะซื้อมันงั้นเราลองเปิดตลาดใหม่ทำควบคู่กันไปด้วยกับการพัฒนาสินค้าแหละไปเปิดตลาดใหม่ออนไลน์เปิดเพจเปิด Shopee มันก็ขายได้ไม่ค่อยเยอะหรอกวันหนึ่ง2ออเดอร์3ออเดอร์ทำไปก็ท้อแท้ว่า <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ย แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะไม่หยุดทำจนคนมันก็เริ่มไว้ใจที่จะซื้อสินค้าเรามากขึ้น ที่คนแบบว่ารู้จักเราแบบมากๆเลยมันมาจากใน Twitter มินเองเนี่ยแหละที่เป็นคนไปโพสต์ใน account มินเองก็แค่เล่าว่ามินเป็นคนออกแบบสมุดอันนี้เล่าในฐานะที่เราภูมิใจกับงานออกแบบตัวเองแต่บันดันมีคนสนใจมากเขาคุ้นๆสมุดประเภทนี้แล้วมันเปลี่ยนไปไกลขนาดนี้เลยหรอมันเลยไวรัลขึ้นมายอดขายก็ถล่มทลายเลยอ่ะคนแห่เข้า Shopee แบบยอดขายโตขึ้นแบบ 300-400% ใน1คืนเลยแต่แน่นอนว่าพอมันเป็นสินค้าไวรัลมันไม่สามารถแบบ consistent ได้ขนาดนั้นหรอกต่อให้เขายังไม่ซื้อในวันนั้นแต่สินค้าเรามันอยู่ในความทรงจำของคนไปแล้วมันมีค่ามากในเชิง marketing แค่อาศัยความคิดสร้างสรรค์ของเราอะสมุดสเปคเหมือนเดิมอาจจะคุณภาพดีขึ้นดีไซน์เปลี่ยนไปตามยุคสมัยหมดโรงงานเราไม่เคยให้ความสนใจเรื่องนี้เลยเราจะผลิตสินค้าเนี่ยตามความต้องการของยี่ปั๊วซึ่งเขาเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างถึงว่าเขาซื้อหรือเขาไม่ซื้ออะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบอะไรมาที่มันฉีกไปจากแนวเดิมอะมันเลยไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่ซื้อพอมาถึงยุคเราอะเราก็มาวิเคราะห์ใหม่ว่าทำไมเขาถึงไม่ซื้อบางทีเราไม่สามารถไป blame ที่ตัวลายได้เนาะมันต้องอยู่ที่วิธีการที่จะสื่อสารลายนั้นออกมาให้ผู้คนชอบด้วยอะไรแบบนี้มันก็ถูกเอามาคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยให้มันรับกับยุคสมัยมากขึ้น สมุดนักเรียนอะเราตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นสมุดเด็กเรียนแค่คณิตศาสตร์หรอก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นถ้าเอาไปใส่เป็นอย่างอื่นมันตั้งต้นมาจากการผลิตแหละมันจะเอาสมุด8เล่มอะเรียงต่อกันบนกระดาษจริงๆแล้วเด็กเรียน8วิชานี่นะตามหลักสูตรกลายมาเป็นสมุดนักเรียนที่ปกหลังเนี่ยมันมีเนื้อหา8วิชาแต่ต่อให้ราคามันจะแตกต่างจากเจ้าอื่นนะ10 บาทเราขาย13 บาทคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ฟังก์ชันตรงเนี้ยเขาก็ยังซื้อได้มันเป็นเนื้อหาพื้นฐานในการเอาไปต่อยอดเรื่องที่ยากขึ้นอย่างในวิชาภาษาไทยเรื่องตารางผันเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมันอยู่ในข้อสอบสอบเข้าทุกที่อะอย่างแบบว่าในวิชาการงานอาชีพเราก็ใส่เรื่องการแยกขยะการดูแลเสื้อผ้าเข้าไปหรือแม้แต่วิชาสุขศึกษาเราก็ใส่เรื่องความหลากหลายทางเพศเข้าไปมันก็ได้กระแสตอบรับมาค่อนข้างดีมากมันเป็นแค่การเปลี่ยนเล็กๆเองแต่คนอะชื่นชมมันมากว่าแบบมีประโยชน์มากเลยทำให้สินค้าเราอะแตกต่างจากคนอื่น ยังไม่หยุดขายส่งแต่ว่าขายปลีกก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรา work hard มากขึ้นเพราะว่าพอเราให้ยี่ปั๊วเป็นคนกุมชะตาชีวิตเรามากเกินไปอ่ะซึ่งเรากำลังจะตายแล้วอ่ะยอดขายมันตกลงเรื่อยๆเขาไม่ได้แคร์เราด้วยซ้ำว่าเราจะปิดตัวหรือไม่ปิดตัวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นโรงงานสมุดเจ้าเดียวเราขายไม่ได้เขาไปซื้อเจ้าอื่นสิตลาดสมุดตายเขาไปขายปากกาก็ได้เขาเป็นแค่คนกลางคนใช้สินค้าจริงๆของเราอยู่ที่ไหนเราไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยการมาขายปลีกทำให้เราได้ยินเสียงของคนใช้สินค้าแล้วจริงๆแล้วมากขึ้นแล้วเราค้นพบว่ามันเป็นด้านตรงข้ามกับยี่ปั๊วโดยสิ้นเชิงเราไม่ได้ทิ้งเขานะว่าเราแค่รับฟังเสียงได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำพยายามออก product ใหม่คือเราอยากให้สมุดของเรามันกลุ่มคนที่หลากหลายมากกว่านี้เป็นสินค้าที่ไปถึงคนทุกกลุ่มได้มากกว่านี้
สมุดเขาใช้น้อยลงก็จริง แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้เงียบในเร็วๆนี้นะก็ดีใจนะ เพราะว่าเขามาสานต่อก็ดีอ่ะ
ชื่อโกญจนาทชื่อของเราเลยเป็นชื่อมาจากอะไรหมายแปลว่าอะไร
มันเกี่ยวกับว่าเหมือนเสียงกึกก้องอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั่นเอง
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ